สวัสดีค่ะจ๋าจาก Connex Property นะคะ ถ้าพูดถึงบ้านในฝันหลายคนอาจจะนึกถึงบ้านหลังใหญ่สไตล์รีสอร์ทที่มีทั้งสวน มีทั้งห้องนอน และมุมต่างๆ ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะพาไปดูบ้านที่เป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ ที่นี่คือ The Palm แจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์ 2 โดยโครงการนี้จะตั้งอยู่บนถนนชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะ ที่ขึ้นชื่อเรื่องการเดินทางที่สะดวกที่สุดในโซนนี้เลยค่ะ ใกล้ทางรถไฟฟ้าสายสีชมพู สายสีม่วง ทางด่วนศรีสมาน เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ และอีเกียบางใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้ที่นี่ไม่เหมือนใครเลยก็คือ Concept แบบ Embrace the Tropical Urban Forest ซึ่งโครงการที่นี่มีบ้านให้เลือกทั้งหมดถึง 3 แบบนะคะ แบบแรกโอริน มีพื้นที่ใช้สอย 318 ตารางเมตร ซึ่งเป็นไทยเริ่มต้นของโครงการนี้เลยค่ะ แบบต่อมาเรว่ามีพื้นที่ใช้สอย 375 ตารางเมตร และแบบสุดท้าย แบบเอเรนามีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 469 ตารางเมตร เป็นบ้านที่ใหญ่ที่สุดในโครงการเลยค่ะ แต่จ๋ามองว่าบ้านที่พอดีสำหรับการอยู่เป็นครอบครัวก็คือไทยนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจ๋าพาไปดูในบ้านกันเลยนะคะ ดูคร่าวๆแล้วถือว่าบ้านหลังนี้กว้างใช้ได้เลยใช่ไหมคะ ต่อไปจ๋าจะพามาดูแต่ละส่วนของบ้านหลังนี้กันค่ะ สิ่งแรกที่ทุกคนเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วต้องเจอเลยก็คือ living area ตรงนี้นะคะสามารถวางเป็นโซฟาไซส์ใหญ่ได้เลยค่ะ ซึ่งออกแบบมาให้สมาชิกในบ้านได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูทีวีร่วมกัน การจัดปาร์ตี้เล็กๆกับครอบครัวค่ะ และในส่วนของ dining area โซนนี้นะคะ สามารถนั่งได้ 8-10 ท่านเลยค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่มากๆเลยค่ะ และเรามาต่อกันในโซนห้องครัวนะคะสำหรับก่อนที่จะเจอห้องครัวนะคะ เราจะเจอกับ pantry ค่ะ ซึ่งเอาไว้จัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่มเล็กๆ น้อยๆค่ะ และตอนนี้นะคะจ๋าก็อยู่ในห้องครัวแล้วค่ะ ซึ่งทางโครงการนะคะ ก็ให้ห้องครัวมาทั้ง2แบบเลยค่ะ มีทั้งครัวฝรั่งและครัวไทยค่ะ โดยห้องครัวไทยนะคะ จะเชื่อมต่อกับห้องแม่บ้านค่ะ ให้ความเป็นส่วนตัวทั้งกับเราและกับแม่บ้านเลยค่ะ และก่อนที่เราจะขึ้นไปดูห้องชั้นบนกันนะคะจ๋าอยากแนะนำห้องชั้นล่างมากเลยค่ะ ปกตินะคะทางโครงการนะคะ จะทำห้องชั้นล่างให้เป็นห้องผู้สูงอายุค่ะ แต่สำหรับหลังนี้ค่ะไอเดียดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเหมาะสำหรับอินฟลูเอนเซอร์นะคะ เอาไว้ไลฟ์สดหรือจะเอาไว้เป็นห้องทำงานก็ยังได้ค่ะ เห็นแบบนี้เริ่มชอบบ้านหลังนี้กันหรือยังคะ แต่ความพิเศษยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพาขึ้นไปดูชั้น 2 กันต่อค่ะ ตอนนี้จะอยู่ที่ชั้น 2 แล้วนะคะ จุดแรกที่เดินมาเจอเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งเชื่อมต่อกับระเบียงค่ะ เป็นกระจกบานใหญ่นะคะ เปิดรับแสงได้ดีนะคะ ส่วนห้องอเนกประสงค์นี้นะคะ สามารถใช้เป็นโซนพักผ่อนได้สบายเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะที่นี่ให้ห้องใหญ่มาทุกห้องเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจ๋าจะพาไปดูห้อง Master Bedroom กันนะคะ สำหรับห้องนี้จ๋ามองว่ากว้าง สามารถวางเป็นเตียง king size โต๊ะทำงาน และโซฟาที่สามารถนั่งชมวิวจากระเบียง ที่เชื่อมต่อกับห้องอเนกประสงค์ได้ด้วยค่ะ และในห้องนี้นะคะก็ยังมี walk-in closet นะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็นห้องแต่งตัว ห้องเก็บเสื้อผ้าและห้องเก็บเครื่องประดับนะคะ จะมองว่าตอบโจทย์กับสาวๆมากเลยค่ะ และห้องน้ำที่เชื่อมต่อกับ Walk-in Closet ก็มีความพิเศษไม่แพ้กันค่ะ มีทั้งอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ และชุดสุขภัณฑ์ที่เขาให้มานะคะ ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับประเทศเลยค่ะ และอีก 2 ห้องนอนที่เหลือนะคะ ก็มีความใหญ่ไม่แพ้กันเลยค่ะ นอกจากบ้านหลังนี้จะสวยและให้พื้นที่ใช้สอยที่เยอะแล้ว ในตัวบ้านยังมีระบบ Home Automation ที่สามารถควบคุมผ่านมือถือที่สะดวกและปลอดภัยมากๆเลยค่ะ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ส่วนกลางของที่นี่ครบครันมากค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์2ชั้นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และสวนขนาดใหญ่ และที่สำคัญยังมี concierge service ที่คอยดูแลทุกคนในโครงการเหมือนมีเลขาส่วนตัวเลยค่ะ ถือว่าอยู่โครงการนี้ครบจบทุกอย่างจริงๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจโครงการนี้และอยากนัดชมโครงการเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Connex Property จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description ด้านล่างนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จ๋าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ